สวัสดีทุกๆท่านเลยนะคะสำหรับ episode นี้เราไป gossip งานเทศกาลภาพยนตร์เซี่ยงไฮ้กันดีกว่าค่ะปี 2025 นะคะก็สำหรับปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นในปีนี้นะคะทุกครั้งที่มีงานพรมแดนเนี่ยก็จะมีดาราหญิงแล้วก็ดาราชายที่มาเข้าร่วมนะคะซึ่งก็จะทำให้นักข่าวตามโฟกัสว่าใครแต่งตัวเป็นอะไรยังไงแต่ว่าหัวข้อที่น่าสนใจนะคะของเทศกาลภาพยนตร์เซี่ยงไฮ้ปี 2025 เนี่ยไม่ได้อยู่ที่แฟชั่นของดาราที่แต่งไปร่วมงานค่ะแต่ว่าอยู่ที่การจับกลุ่มกันของดารานะคะแล้วก็ความสนิทสนมรวมทั้งความเมาท์มอย <laughs> ดังนั้นแล้วกลุ่มที่ได้รับความสนใจมากเป็นพิเศษนั่นก็คือกลุ่มนะคะหรือว่าทีมของคุณหนีหนี่ซึ่งมักจะนั่งอยู่รวมกลุ่มนะคะกับดาราอีกหลายๆคนเลยเดี๋ยวเราจะไปถึงตรงนั้นกันนะคะแต่ว่าด้วยความที่คุณหนีหนี่เธอก็หุ่นดีใช่ไหมล่ะแล้วก็เธอในปีที่ผ่านมาเนาะเธอก็มาในฐานะของนักแสดงนำภาพยนตร์เป็นนางเอกด้วยนะคะมาร่วมงานพร้อมกับผู้กำกับแล้วก็มีเพื่อนนักแสดงมาด้วยค่ะในงานนี้นะคะคุณหนีหนี่ปรากฏตัวในชุดเดรสยาวสีชมพูเลยล่ะค่ะก่อนที่เธอจะก้าวขึ้นสู่พรมแดงนะคะเธอก็ได้กลายเป็นที่แบบเป้าสายตาของทั้งช่างภาพแล้วก็ผู้คนเพราะว่าชุดก็โดดเด่นมากเลยนะคะหุ่นเธอก็ดีๆนะคะเป็นแบบหุ่นนางแบบเลยเพื่อนๆดาราหญิงส่วนใหญ่ในวงการบันเทิงนั้นนะคะก็จะมีความ เขาเรียกว่ามีความแบบออกงานจะมีความเรียบร้อยอ่ะจะเดินแบบแล้วก็ไม่ค่อยจะยิ้มกว้างนักแต่ว่าหนีหนีนั้นเป็นคนที่มีความมั่นใจในตัวเองสูงนะคะมีความตรงกันข้ามค่ะเธอนั้นมีรูปร่างที่สวยงามนะคะสวมชุดที่พอเหมาะพอเจาะกับงานแล้วก็เรียกได้ว่ามีความมั่นใจมากเลยนะคะเจอคนที่รู้จักหรืออะไรก็ยกมือโอ้โหค่ะทักทายนะคะยิ้มกว้างใหญ่เลยเรียกได้ว่าลุคของเธอเป็นลุคแบบ high-end เช่นเดียวกันนะคะสีชมพูโดยปกติแล้วเป็นสีที่ควบคุมยากนะมีคนใส่แล้วสวยแบบที่ไม่ต้องทำหน้าตาหวานๆเนี่ยก็ยากอยู่นะคะแต่ว่าคุณหนีหนีเธอก็เอาอยู่นะชุดนี้นะคะแต่อย่างไรก็ตามก็ยังโดนชาวเน็ตบางคนเนาะก็มาว่าเธอบอกว่าอุ้ยทำเป็นเหมือนเด็กอะทำแบบเป็นผู้ใหญ่โตขนาดนี้แล้วออกงานยังใส่ชุดสีชมพูอะไรเงี้ยนะคะทำเหมือนว่าเป็นเด็กสาววัยแบบ 17-18 อะไรเงี้ยค่ะแต่ว่าอย่างไรก็ตามตามภาพแอดหวานก็ชอบมากเลยนะคะแอดหวานคิดว่าหนีหนีเธอเอาลุคนี้ของเธออยู่นั่นเองค่ะทีมงานของคุณหนีหนีก็ดึงดูดความสนใจของสาธารณชนเป็นอย่างมากเลยนะคะทีมที่มาด้วยก็คือทางด้านของผู้กำกับภาพยนตร์ค่ะคุณกวนหูนั่นเองนะคะแล้วก็นักแสดงชายที่อยู่ในเรื่อง2คนนั่นก็คือน้องลีโออูของพวกเราแล้วก็มีคุณจูอี้หลงนะคะซึ่งก็เป็นพระเอกที่มีความเขาเรียกว่าทักษะการแสดงเลิศมากๆอีกคนหนึ่งนะคะพวกเขา3คนเนี่ยในขณะที่รอหรือว่าในขณะที่เดินด้วยกันก็จะมีรอยยิ้มนะคะมีความสุขแล้วก็แน่นอนนะคะตอนที่นั่งลงปุ๊บเลยพวกเขาจะมาเมาท์มอยกันทันทีเลย แล้วก็กล้องต่างๆเนาะก็จับภาพกันไว้แล้วก็เป็นฉากที่ทุกคนก็สนใจว่าเฮ้ยพวกเขาสนิทกันจังเลยเนาะ3คนนี้ในท่านั่งบนเก้าอี้ขาวอะไรเงี้ยหนีนั่งหันหน้าไปเมาส์เลยนะคะหันหลังให้กล้องค่ะส่วนลีโออูนั้นก็นั่งถัดจากนะคะจูอี้หลงซึ่งคุณจูอี้หลงนั้นก็หันหลังให้ทางกล้องแต่ว่าเขาก็ดูว่าเมาส์เก่งเนาะก็เอามือมาปิดปากอะไรกันนะคะซึ่งภาพของ3คนในแบบเฟรมเดียวกันนะคะนั่งอยู่ด้วยกันน่ามองมากเลยเพื่อนๆเป็นเรื่องยากมากนะคะที่จะแบบหาได้แบบนี้คือมีแต่ดาราหน้าตาดีๆนั่งด้วยกันพวกเขานั้นนะคะมีความประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานแล้วก็ไม่สามารถที่จะบอกได้ว่าใครหล่อหรือว่าสวยสุดอยู่ในเฟรมเพราะว่าพวกเขาดูดีดูดีดู high-end กันทั้ง3คนเลยนะคะก็หนีหนีเป็นสาวสวยสดใสและมีออร่าโออามากค่ะส่วนลีโออูของพวกเราก็มีความหล่อเหลาโตเต็มวัยสุดๆแล้วนะคะกับวัยหนุ่มฉกรรจ์ของอู่เล่ยของพวกเราจูอี้หลงเองก็เป็นหนุ่มใหญ่วัยฉกรรจ์เช่นเดียวกันนะคะใบหน้าของเขาก็หล่อเหลาแบบนี้คือเป็นใบหน้าที่หล่อของโซนจีนกับโซนฮ่องกงนะคะชอบใบหน้าของคุณจูอี้หลงกันมากเลยค่ะดังนั้นแล้วเนี่ยเดิมทีทั้ง3คนนั้นมักจะคือดาราส่วนใหญ่จะรู้ว่ากล้องอยู่ที่ไหนก็จะหันหน้าเข้ากล้องเพื่อถ่ายรูปนะคะแต่ว่าสำหรับกลุ่มนี้แล้วพวกเขาก้มหัวลงค่ะ ก้มหัวลงนะคะแล้วก็ซุบซิบซุบซิบซุบซิบกันค่ะซึ่งตามที่นักข่าวบันเทิงเขาแซวก็คือมันดูแล้วตลกมากเลยนะคะเหมือนทั้ง3ท่านนั้นกำลังร่วมกันกินแตงโมกันอยู่นั่นก็คือกำลังซุบซิบซุบซิบนะคะเรื่องราวข่าวของอะไรก็ตามอาจจะเป็นแบบในวงการบันเทิงหรือว่าอาจจะเป็นเรื่องของวงการอื่นแต่ว่าพวกเขามีความสนุกแล้วก็มีแต่รอยยิ้มแล้วก็เสียงหัวเราะในขณะที่พวกเขาก้มหัวแล้วก็ซุบซิบซุบซิบกันนั่นเองนะคะอู่เล่ยนั้นนะคะดึงดูดความสนใจของช่างภาพมากเลยค่ะเพราะว่าอู่เล่ยนั้นนั่งหันหน้าให้กับแบบทางของอาจจะเป็นกล้องปาปารัสซี่หรือว่ากล้องของทางแฟนคลับหรืออะไรก็ว่าไปที่อยู่ในงานนะคะแต่อย่างไรก็ตามก็ชมว่าลีโออูนั้นหล่อมากๆเลยนะคะก็มีคนบอกว่า เขาดูโตเรียบร้อยแล้วแล้วก็เป็นดาราที่พวกเขาเห็นมาตั้งแต่เด็กๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็กระบวนการทั้งหลายนะคะของอู่เล่ยที่แสดงออกก็คือถึงแม้ว่าเขาจะยิ้มเขาจะหัวเราะแต่เขาก็ไม่เคยลืมมารยาททางสังคมนะคะในตอนพูดคุยแล้วก็หัวเราะก็คือมันก็ไม่ได้ดูมากเกินไปนั่นเองค่ะแล้วเขานั้นก็จะเป็นผู้ที่จ้องไปที่ดวงตาของอีกฝ่ายผู้ที่เป็นผู้พูดโดยตรงเพื่อแสดงถึงความตั้งใจฟังแล้วก็ความเคารพด้วยนะคะนี่ก็เป็นคำชมเล็กๆน้อยๆจากผู้ที่สังเกตเห็นภาพของอู่เล่ยในงานนี้นั่นเองแล้วก็บอกว่าอู่เล่ยนั้นเติบโตแล้วนะต่อหน้าทุกคนเนี่ยดาราเด็กจำนวนมากก็เปิดตัวมาตั้งแต่ยังเด็กแล้วแล้วบางคนก็หลงทางไปเยอะแยะแล้วก็หายไป จากสายตาของสาธารณชน แต่ว่าลีโออูนั้นยังคงอยู่แล้วก็ทำงานหนักมากยิ่งขึ้น แล้วก็เป็นนักแสดงอีกคนหนึ่งซึ่งใช้ชีวิตในวงการบันเทิงอย่างจริงจังมากๆเลยนะคะ แล้วก็ยังไม่เคยมีข่าวซุบซิบหรือเรื่องอื้อฉาวใดๆ ที่เป็นข่าวของลีโออูออกมาเลยนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วในบรรดาของนักแสดงรุ่นใหม่เนี่ยลีโออูก็เป็นบุคคลที่น่าจะเป็นตัวแทนเป็นตัวอย่างอีกหนึ่งตัวอย่างที่ดีในวงการบันเทิงได้นะคะ โดยมีผลงานเป็นตัวแทนที่โดดเด่น แล้วก็ทักษะการแสดงที่น่าประทับใจค่ะ ตอนนี้นั้นลีโออูนะคะก็พัฒนาตัวเองในวงการของภาพยนตร์มากยิ่งขึ้นนะคะ ส่วนใหญ่ตอนนี้ก็ไปถ่ายแต่ภาพยนตร์ค่ะ แต่อย่างไรก็ตามในอีกไม่นานนี้นะคะ จะมีผลงานของเขานะคะ รวมทั้งการได้ไปร่วมงานของลีโออูในระดับนานาชาติด้วยนะคะ ต้องรอติดตามข่าวนะคะเพื่อนๆ เพราะฉะนั้นแล้วทุกคนนะคะก็มีการให้กำลังใจลีโออูแล้วก็ขอให้เขาอย่าหลงทางอะไรประมาณนี้นะคะ ก็แฟนคลับทั้งหลายก็ชอบชื่นชอบเขาเป็นจำนวนมากเลยนะคะ น่าจะเลื่อนตำแหน่งจากน้องชายแห่งชาติมาเป็นหลัวแห่งชาติแล้วล่ะสำหรับลีโอนะคะ เพราะว่าโตเต็มวัยแล้วนั่นเองค่ะเอาละค่ะ นี่ก็เป็นเรื่องราวที่แบบนักข่าวเขาเขียนกันมากเลยนะคะ ในงานเทศกาลภาพยนตร์เซี่ยงไฮ้ปี 2025 พวกเราอาจจะงงว่าอะไรกันไม่ได้ไปโฟกัสที่เรื่องราวของรางวัลแล้วเหรอ ไปโฟกัสที่เรื่องราวอะไรเนี่ยของดาราใช่ไหม ก็บอกเลยว่าเป็นอย่างนี้จริงๆเพื่อนๆเพื่อนๆไปดูสิ feed บนไอโซฮูกับ feed บน ซีน่านะคะกับทางด้านของ 163.com Forum Entertainment ก็จะเป็นเรื่องราวแบบนี้ละค่ะเอาละค่ะขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆ หวานลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ